วันนี้เรามาทานข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้เป็นลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นทอด นี่นะคะ ลูกชิ้นทอด ไม้ละ10 บาทนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกแดงนะคะ 4 ลูกไม้ละ10แล้วก็อันนี้เป็นลูกชิ้นเป็นผสมปลาหมึกเนาะ อันนี้ผสมปลาหมึกแล้วก็ ลูกชิ้นปลา2 ไม้ อย่างละ2 ไม้นะคะ วันนี้ไม่มีกับข้าวกินลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีผักมาให้ มีผักมาให้ ผักกะหล่ำ มีผักกะหล่ำมาให้นะคะ ผักของเราน่าจะไม่พอเนาะ อันนี้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม แต่เราจะราดน้ำจิ้มลงไปเลยเนาะ นี่คือลูกชิ้น เดี๋ยวไปเอาแตงกวาก่อนนะคะ อันนี้แตงกวาค่ะ อันนี้แตงกวาที่เราซื้อตลาดนัด ก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเรามาหั่นใส่ นี่ดูใส่จาน ใส่จานนะคะ จะกินง่ายๆ อุ้ย อย่างที่บอกอันนี้มันเป็นแตงกวาสวนเนาะ เนี่ยมีผัก แล้วก็มีมะเขือ มีมะเขือด้วยนะคะ มะเขือม่วง นี่จ้ะ น่ากินไหมคะ น่ากินมาก ลูกชิ้นทอด อาหารเย็นวันนี้นะคะ อันนี้จะกินลูกชิ้นปลาก่อนเนาะ ร้านลูกชิ้นน่ะอยู่ในซอยนางลิ้นจี่ซอย2นะคะ เขาก็จะขายเป็นประจำแล้วก็ ในซอยนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นชุมชนคนอีสานเนาะ ที่เขาพูดกันนะ แต่ว่าอาหารการกินไม่ได้ว่าเยอะ มีอาหารตามสั่ง ชิ้น อร่อย คือร้านนี้กินเป็นประจำอยู่แล้ว รสชาติก็น้ำจิ้มไม่ได้เหมือนลูกชิ้นยืนกินที่อุบลนะ แต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่ น้ำจิ้มเขาจะออกเปรี้ยวๆ มะเขือ กรอบมาก มะเขือตั้งแต่วันที่ไปตลาดนัด วันนี้วันพุธตลาดนัดไม่มีอ่ะ ก็ หากินแบบนี้เอา เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้าอีก นั่นน่ะ แล้ว กินข้าวเย็นกันยังคะ เลิกงาน6 โมง ถ้าจะออกไปกินข้างนอกมันก็ดึกแล้วเนาะ ก็เดินซื้อไปเข้าเดินเข้าไปดูในซอยแล้วว่ามีอะไรกินบ้าง วันนี้ลูกชิ้นเขาขายก็เลยซื้อมา อันนี้เป็นปลาหมึก ลูกชิ้นปลาหมึก อร่อย ถ้ามีถั่วฝักยาวอ่ะยิ่งดีเลย เพราะถั่วฝักยาวจะกินอร่อย ใบโหระพา พริกแห้งทอดเนาะ ยิ่งเข้ากันเลย จริงๆอยากกินไก่ทอดด้วย ไก่ทอดก็ไม้ละ10 บาท แต่ว่า วันนี้เหมือนของเขาหมดเร็ว เหลือแต่ลูกชิ้น เห็ดเข็มทองทอดก็อร่อยนะคะ เวลาเรากินอาหารพวกนี้ก็ต้องกินแบบ พวกผักไปด้วย มันจะได้ไปช่วยกันเป็นวิตามินเนาะ เมื่อกี้ใช้แอปบัวหลวงจ่ายตังค์เนาะ คราวนี้แบบในเมลเพิ่งมีข้อความส่งมา ตอนนี้พวกมิจฉาชีพอะเยอะ ต้องระวังเนาะ เรื่องเงินทองทองอะ คนก็เหมือนคนตกงานแล้วก็ลำบากกันเยอะก็ดิ้นรนเอาเปรียบคนอื่นเนาะ ไปกินแค่3ไม้พอ ไว้กินพรุ่งนี้เช้าอีก3ไม้ เพราะว่า ไม่ไหว ไส้กรอกแดงแป้งจะเยอะไปหน่อย แต่ลูกชิ้นปลาอร่อย ลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นปลาหมึกอร่อย ส่วนมากถ้าซื้อกินก็จะซื้อกินประมาณนี้สองสามอย่าง อย่างอื่นก็ไม่ค่อยชอบ แต่เป็นคนกินเนื้อนะคะ เป็นคนกินเนื้อ แต่ว่ามันไม่มีขาย ชอบกินเนื้อ น้ำจิ้มอร่อย กินผักหมดก็คือพอละ อร่อยจริง ถ้าได้น้ำจิ้มอุบลนะ ยิ่งอร่อยใหญ่เลย ลูกชิ้นยืนกิน ยิ่งหน้าโรงพยาบาลก็อร่อย แต่ก่อนตอนเรียนอาชีวะเนาะ มันก็จะมีข้าวจี่ แล้วก็มีพวกลูกชิ้นเนี่ยขายอยู่หน้าโรงเรียน ตรงมุมข้างตึก อันนั้นน่ะอร่อย แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ลูกชิ้นน้ำจิ้มมันจะออกเปรี้ยวไปนิดนึง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่ผักท้ายแล้ว เหลือมะเขือลูกเดียว ทำไป3ไม้ หักไม้ก่อนทิ้งเนาะ อันตรายคนเก็บขยะ กินน้ำแป๊บนึงค่ะ จะมีน้ำมาจากบ้าน อันนี้เป็นเป๊ปซี่เนาะ เป๊ปซี่ 0% no sugar ชอบต้องกิน ซ่าดี ตบด้วยน้ำเปล่า โอเคอ่ะ อันนี้ก็เหลือไว้ตอนเช้าเนาะ อันนี้เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้แล้วอุ่นกินตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเข้างาน 7:30ก็มันก็ไปกินไม่ทันเนาะ เพราะว่าบางทีเรากินอาหารรีบๆก็จะปวดท้องนะ ต้องตื่นขึ้นมากินข้าวเช้าก่อน เพราะว่าเป็นกระเพาะ ฉะนั้นก็คืออันนี้ไว้เก็บไปกินตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นก็กิน3ไม้พออิ่มแล้ว โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ